สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาจับโกหกจำเลยที่หนึ่งนายชัยพลวิภากันค่ะว่าคนคนนี้โกหกตอแหลหน้าด้านๆ ออกสื่อยังพูดโกหกได้ขนาดนี้ และถ้าไม่ออกสื่อเขาจะโกหกขนาดไหนคะ
อยู่นะคะ ตอนที่ทนายตั้มอ่ะมาดูแลคดีให้กับลุงพลอ่ะ
ครับ
ลุงพลจ่ายตังค์ให้ทนายตั้มไหมถามหน่อย
ครับ ช่วงที่ทนายตั้มท่านเข้ามาดูแลคดีความให้ผมก็ช่วงนั้นผมจะดูแลแค่ที่พักแล้วก็ ค่าอาหารครับช่วงที่ท่านทนายท่านเดินทางมาที่มุกดาหารครับ
ค่ะ
ค่ะนี่เป็นการพูดเมื่อวานนี้เป็นการโฟนอินในรายการหนึ่งของคุณปนัดดานะคะ เคลียร์ชัดๆนายชัยพลวิภาเนี่ย ตอบคำถามคุณปนัดดาว่า ในตอนที่ทนายตั้มไปทำคดีดูแลเขาเนี่ยเขาดูแลอะไรทนายตั้มบ้างเขาบอกว่าเขาดูแลค่าที่พักและค่าอาหารให้ทนายตั้มจนเป็นเหตุให้ ทุกคนตอนนี้ออกมาตีว่าทนายตั้มตอแหลเรื่องที่ไปแถลงวันนั้นว่าทำคดีให้ลุงพลเนี่ยไม่ได้เงินแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือต้องจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างเองนะคะ ชัยพลออกมาพูดเมื่อวานทำให้ทนายตั้มโดนด่ายับ ทุกอย่างทัวร์ลงทันทีเลยค่ะว่าทนายตั้มโกหกประชาชนอย่างนั้นได้อย่างไร แถมยังมีการพูดว่าทนายตั้มส่งคนมาเรียกเงินทนายตั้มเรียกเงิน2 ล้าน เดี๋ยวเราไปดูข้อเท็จจริงในจุดนี้กันค่ะเรื่องค่าใช้จ่าย จำไว้นะคะว่าชัยพลเมื่อวานนี้บอกว่าเขาเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายค่าที่พักค่าอาหารให้ทนายตั้ม เดี๋ยวไปดูกันปีที่แล้วที่ตอนที่ทนายตั้มขอถอนตัวใหม่ๆแล้วมีคนถามไปที่พวกเขามากมายเรื่องเงินทองว่าจริงหรือที่ทนายตั้ม โกงเงินพวกเขาเอาเงินพวกเขาไป ไปฟังกันค่ะ
สำหรับค่าจ้างทนายนะคะ สำหรับคดีน้องชมพู่นะคะคดีนี้นะคะ ป้ายังไม่เคยจ่ายค่าทนาย นะคะสำหรับตัวป้านะคะตั้งแต่เกิดเรื่องมาตั้งแต่ท่านทนายลงมาทำงานนะคะ ป้ายังไม่ได้จ่ายค่าทนายนะคะแม้แต่บาทเดียวท่านบอกว่าท่านช่วยด้วยใจนะคะท่านมาช่วยด้วยใจนะคะทุกคนจะคิดอะไรต่างๆนานาเราไม่ทราบนะคะเราไม่ทราบแต่ท่านพูดกับเราแบบนี้นะคะเราก็เอามาแจกแจงให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้นะคะ ทางด้าน เขาเรียกว่าอะไร FC ของฝั่งท่านทนายนะคะจะได้เข้าใจด้วยนะคะและก็ฝั่งลุงป้าด้วยนะคะให้มองเป็นกลางนะคะให้มองเป็นกลางนะคะท่านบอกว่า ช่วยเราด้วยใจนะคะค่าโรงแรมค่าที่พักที่มานะคะ แล้วค่าอาหารในบางครั้งก็จะมี ทีมรีอาบ้างมาที่พีทบ้างนะคะที่ช่วยนะคะบางทีก็เป็นป้าเองนะคะแต่จะไม่บ่อยนะคะแต่หลังๆมานี่เองนะคะพอท่านมาท่านล่าสุดนี้ป้าก็เป็นคนจ่ายเองนะคะที่พักนะคะตรงเนี้ย
อันนี้เป็นคลิปของปีที่แล้วนะคะเป็นคลิปที่จำเลยที่สองเนี่ยมาทำตอนเช้า แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งผัวทั้งเมียเขาได้มีการขึ้นไลฟ์กันแล้วนะคะแล้วก็พูดอย่างนี้นั่นแหละ แล้วมีคนติงว่ามันยาวไปฟังไม่ได้สับเลยเอาแบบ เข้มข้นเอาทำคลิปมาสั้นๆแล้วก็แถลงจริงๆดีกว่า สมพรก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา คลิปนี้มันสืบเนื่องมาจากตอนที่ทนายตั้มจะถอนตัวหลังจากนั้นเนี่ยมีข่าวลือว่าทนายตั้มไปรับเงินจาก FC เท่านั้นเท่านี้โดยที่ชัยพลกับสมพรเนี่ยได้รับการแจ้งจาก FC ว่าโอนเงินให้ทนายตั้มเท่านั้นโอนเงินให้ทนายตั้มเท่านี้และมีความเชื่อว่าเงินที่เข้ามูลนิธิมี มากถึง10 ล้านซึ่ง หลังจากนั้นทนายตั้มก็ออกมาเคลียร์ คลิปนี้เนี่ยนะคะ ที่เขาบอกว่า ทนายตั้มโทรมาบอกว่าทนายโทรมาบอกตั้งแต่ตี 5ทนายคนที่โทรไปบอกให้ทำเป็นคลิปดีกว่าไม่ใช่ทนายตั้มนะคะเป็นทนายรัชพล ที่ฟังดูไลฟ์ของสมพรแล้วมันไม่เข้าท่าก็เลยบอกว่าให้ทำเป็นคลิปสมพรก็มาทำเป็นคลิป ทีนี้ฟังรายละเอียดดีๆ สมพรบอกว่าตั้งแต่ทนายตั้มมาดูแลรับคดีเนี่ยเขาไม่ได้จ่าย เงินค่าทำคดีให้ทนายตั้มแม้แต่บาทเดียว ทนายตั้มจ่ายค่าที่พักค่าเดินทาง แล้วก็ค่าอาหารมีค่าอาหารบางมื้อก็มี FC มีแบรนด์อย่าง ลีอามาจ่ายให้มาเป็นเจ้าภาพให้เขาจ่ายค่าอาหารบ้างแต่เป็นบางครั้งแล้วก็เป็นส่วนน้อยอันนี้คนเมียที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนถือกระเป๋าเงินนะคะค่าใช้จ่ายทุกอย่างตัวเองจะต้องรู้หมดเขาบอกว่า ค่าเดินทางค่าที่พักทนายตั้มจ่ายเองค่าอาหารทนายตั้มจ่ายเองในมื้อที่ไม่ได้กินด้วยกันในมื้อที่กินด้วยกัน ก็จะมี FC จ่ายมีสปอนเซอร์ว่างั้นเถอะค่ะแล้วก็มีบ้างที่เขาควักจ่าย เลี้ยงทนายตั้มแต่ก็เป็นส่วนน้อยอันนี้ออกจากปากของคนเป็นเมียนะคะในขณะที่คนเป็นผัวพูดไปเมื่อวานว่าเขาเป็นคนจ่ายค่าที่พักและค่าอาหารทั้งหมดให้ทนายตั้มแต่เมียเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพูดไว้อย่างนี้ว่า อย่างอื่นทนายตั้มจ่ายหมดเขาจ่ายค่าอาหารบ้างแต่เป็นส่วนน้อยนะคะ และก็ตบท้ายว่าเพิ่งจะมีครั้งสุดท้าย ที่ทนายตั้มไปตอนที่นัดพร้อมนั่นแหละเขาถึงได้จ่ายค่าที่พักให้ แต่ไม่ได้พูดถึงค่าเดินทางนะคะเขาเป็นคนไปจัดหาที่พักให้เขาก็เลยจ่ายค่าที่พักให้ แต่ค่าเดินทางทนายตั้มก็ยังคงจ่ายเองอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ก็ตรงกันกับข้อมูลทนายตั้มที่บอกว่าครั้งสุดท้าย ป้าแตนเป็นคน จัดหาที่พักให้เป็นคนจ่ายค่าที่พักให้เขาพูดตรงกันค่ะดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นกันชัดๆเอากันจะๆว่า จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลวิภาไปตอแหลต่อหน้าสื่ออย่างไรเพื่อที่จะทำให้ทนายตั้ม ถูกด่าทำให้ทนายตั้มเสียชื่อเสียงว่าออกมาโกหกว่าตัวเองต้องควักเงินจ่ายเองในขณะที่ปีก่อน สองคนผัวเมีย เขาต้องคุยกันแล้วแล้วก็ออกมาบอกอย่างนี้ยอมรับว่าตัวเอง ไม่ได้จ่ายอะไรเลยค่าที่พักค่าอะไรก็ทนายตั้มก็เป็นคนจัดการเอง เราเห็นสันดานของชัยพลวิภาไหมคะเราเห็นความเนรคุณของมันไหมคะเราเห็นความสารเลวของพวกมันไหมคะงวดนี้ผัวออกมาพูดอย่างนี้อีเมียไม่ออกมาอะไรสักคำหนึ่งไม่ออกมาสักคำหนึ่งพี่คุณมันไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่จริงเลยค่ะคล้อยตามกันไปหมดเพราะฉะนั้น ไอ้เทปเมื่อวานในรายการของคุณปนัดดาน่ะเป็นการ เหมือนกับเป็นการไปออกรายการเพื่อที่จะใส่ร้ายทนายตั้มโดยเฉพาะ หลายๆเรื่องและทำให้คนด่าทนายตั้มต่อไปทำให้มีดราม่ากับทนายตั้มต่อไปและทำให้พวกเขามีกระแสในการที่จะพูดต่อไป แต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาลืมไปก็คือว่า สิ่งที่จะทำให้เขามีต่อไปก็คือมีคดีเพิ่มต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายก็อย่าร้องนะคะว่ารังแกคุณเพราะคุณใส่ร้ายทนายตั้ม อย่างนี้กี่ครั้งแล้ว และออกจากปากคุณชัดๆออกในรายการออกในสื่อ มันทำให้ชื่อเสียงของทนายตั้มเสียหายแค่ไหน ดังนั้นนะคะทั้งสมพรทั้งชัยพล และก็โคตรเง่าสักหลาดพวกมันด้วย อย่ามานั่งร้องไห้อย่ามานั่งเสียใจในเมื่อสองคนผัวเมียเนี้ยทำตัวเองเนรคุณกับทุกคนใครที่เข้าไปช่วยเหลือ ออกมาโดนทุกคนค่ะ โดนทุกคนจริงๆ ตอนนี้ทนายตั้มต้องบอกว่ากำลังโดนวิบากกรรมจริงๆค่ะที่เข้าไปช่วยเหลือไอ้คนสารเลว